ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ. โอ้ สาวเซเว่นงามแฮงอีหลีว่ะ เห็นบ่กล้าเว้าเลยว่ะทุกคน <laughs> ว่าสิเว้าหยอกแต่บ่กล้าเว้าซ้ำ คนย่างเข้ามาพอดีเลย สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAI Chanel เด้อทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ทุกคน ข้อยจะพาทุกคนไปเลาะ บ่แม่นว่าไปเลาะนะ ไปซื้อของอยู่เซเว่นเนาะ หิวข้าวตอนนี้หากะตื่น เพราะว่ามื้อนี้มื้อหยุดนะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปกินข้าวมันไก่อยู่แคมทางเนาะ แล้วสิพาทุกคนไปย่างหลิ้นเซเว่นนะทุกคนเนาะ ไปซื้อของอยู่เซเว่นกับเงิน 200 บาท ว่ามันสิได้อีหยังแหน่เนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้ ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวไนเด้อทุกคนเด้อ โอเคเนาะ คลิปไปกันเลย โอเคเนาะทุกคน ก่อนเฮาสิไปหาเลาะหลิ้นแล้ว ข้อยย่างมาหลิ้นนำบ่าวมอดก่อน ลาวยามรถนี่ว่า มอดไปเซเว่น อ๋อ รถหลายเลยว่ะมื้อนี้ว่ะ ลูกค้าคือสิหลายเลยมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งรถลูกค้าเนาะ ปกติสิบ่หลายปานนี้ว่ะ หลายคันเติบว่ะ นี่เนาะ อันนี้คือลานจอดรถของเฮาเนาะ ให้เบิ่งแป๊บเดียวพอ บ่เหิง เป็นไดบ่าวมอดมื้อนี้ มื้อวานนี้กับมื้อนี้
โอ้
ต่างหลายอยู่ว่ะ
ต่างหลาย
<laughs> ลูกค้าหลายอีหลีฟังว่ามื้อนี้เนาะ โอ้ย บัดมื้อข้อยหยุดลูกค้าหลาย
มื้อวานนี้ห้าคัน
<laughs> โอ้ย หยุดผิดมื้อเลยว่ะ จิตอน เดี๋ยวมาจอบเบิ่งเมียว่ะ อ๋อ เดี๋ยวแหละเมียมา มาจอบเลย โอ้ บ่ธรรมดาเด้เฮาเนาะ ย่างเข้ามานี่ขี่รถออกไปว่ะ ซิ่งแท้ซุมื้อเฮานี่ว่ะ โอ้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ ลูกค้าคือสิหลายเด้ ถ้าจะเฮาบ่เข้าไปกินหมูกระทะได้เนาะ ว่าสิเข้าไปกินหมูกระทะได้มื้อนี้ ก็เลยบ่ได้เข้าไป
เอ้า ออกมาบ่ลูกค้าเข้า
โอ้ เข้าไปแล้วส่งไหม ไป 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 โอ้ สุดยอด ซัก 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 โอ้ Thank you. โอเค ตอนนี้เนาะทุกคน ฮอดแล้ว เฮาสิเว้าภาษาไทยให้เจ้าเด้อบัดนี้ ป้าครับ เอาข้าวมันไก่หน่อยนะครับ นั่งรอที่โต๊ะนะครับ อะไรนะครับ
กินนี่
กินนี่ครับ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เฮานั่งຖ້າເຂົ້າມັນໄກ່ເນາະ ຫິວເຂົ້າ ເບິດມື້ບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເລີຍ. ດຽວບໍ່ຈັກວ່າຊິຈັກບາດເນາະ ໃນເງິນ 200 ເຮົາ. นั่งกินริมทางชิวๆ เลยครับ ตอนนี้กำลังนั่งรอนะครับ นั่งรอข้าวมันไก่ ວ້າວ ທຸກຄົນ ມາແລ້ວເຂົ້າມັນໄກ່ ຫິວເຂົ້າພໍດີ ຮ້ອນໆ ສົດນ້ຳປຣວກເລີຍບາດນີ້. ເປີດມາໃກ້ໆ ເປີດມາໃກ້ໆ. โอเคนะทุกคน ตอนนี้ไนก็กินข้าวอิ่มแล้วนะ ไนกำลังจะเดินไปเซเว่นต่อ จะไปซื้อยาดีกระเพาะ ມື້ນັ້ນເນາະ ໂອ້ ເຈັບທ້ອງແຮງທຸກຄົນ ກະເພາະຂຶ້ນ ປ້າ ຈະແມ່ນຕາຍ ຄິວບໍ່ເຂົ້າ ຄິວບໍ່ເຂົ້າ ຕາຍຄັກ ຕາຍຄັກ ກວ່າກະເພາະຂຶ້ນ ຕາຍຄັກວ່າ. ລົດຕິດ ລົດຕິດ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ລົດຕິດທຸກຄົນເອີຍ. ອໍ ລົດຫຼາຍແຮງນີ້ໄດ໋ພຸ້ນ ໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ ລົດຫຼາຍ ໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ໄປເຊເວັ່ນກ່ອນ ພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເລາະເຊເວັ່ນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍລືມວ່າທຸກຄົນ ໂອ້ ຫຼຽນບາດຂ້ອຍມີຢູ່ປະມານ 20 ກວ່າຫຼຽນນີ້ແຫຼະ ວ່າຈະລອງໄປຊື້ເບິ່ງ ເຂົາເຈົ້າຊິນັບເຖິງຢູ່ບໍ່ ພໍດີກໍຈະຫາຍຫົວເລີຍ. ໄປ ອໍ ທຸກຄົນເອີຍ ອັນນີ້ແຫຼະເຂົາເອີ້ນວ່າມະນຸດເດີນດິນນະ ເຊເວັ່ນກໍໃກ້ເຕີບທຸກຄົນເລີຍ. ດຽວຂ້ອຍຊິຕັດຄລິບໄປຕອນເຂົ້າເຊເວັ່ນກ່ອນເດີ້. ໂອ້ຍ กินข้าวอิ่มก็ยากเติบปะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงเซเว่นแล้ว เราจะเข้าไปซื้อของเลย โอเคนะ เข้ามาแล้วตอนนี้ โห เย็นจิ๊บเลย ต่างกับตอนอยู่ห้องมากเลย คือเราเข้ามาเราจะมาซื้ออะไร <laughs> เนี่ยทุกคน เงินก็กำส่ำเด็กน้อยใส่มือมา เราจะเลาะหาอะไรดี โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ทุกคน อันเนี้ยเขาเขียนว่า 29 บาทนะ นมอะไร ไวตามิลค์เหรอ 29 บาท อ๋อ มันมีแค่สามกล่อง มีแค่สามกล่อง แต่แลคตาซอยอันนี้มัน เราจะซื้อดีไหม แลคตาซอย 50 ก็เหลืออยู่ อ๋อ ได้ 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 มัน <laughs> ทุกคน ไม่มีที่เก็บเงินเลยตอนนี้ เอาตะกร้า ตะกร้า ใส่ตะกร้า เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน เราต้องซื้อเยอะหน่อย พูดง่ายๆ ก็ถือว่าเยอะ ตะกร้ามีตรงไหนวะ เอาตะกร้า ทุกคน เดินหาตะกร้าว่ะ อ้าว <laughs> ตะกร้ามันอยู่ไหนล่ะครับ พี่ครับ ตะกร้าใส่ของมีไหมครับ
อยู่ด้านนอกครับ เอ้ย อยู่ข้าง
ครับผม ขอบคุณครับ นี่ เอาเก็บใส่ตะกร้าเลยบัดนี้ เงินกะปาไปโลดเนาะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวจัดแจงก่อน โอเค ได้แล้ว มา ตัดต่อ เราจะเอาอะไรดี ก่อนอื่น เอาแลคตาซอยนะ แลคตาซอย เอาไว้กินเวลาหิว อันนี้ 56 บาท ปลิ้งไปแล้ว 56 บาท ต่อไปเราจะไปซื้อขนมไว้กินนะ 56 บาท เราต้องซื้อประมาณ 56 40 44 บาทนะ หนักมากเลย 44 บาท เราต้องเอาขนม 44 เราต้องเอาตัวละ 10 กว่าบาท 13 เนี่ย 13 บ่ เดี๋ยวเฮาสิเลาะหาเอาโตประมาณ 20 บาท เดี๋ยว นี่ อยู่เทิง อยู่เทิง ตัวนี้ก็ได้เนาะ มันก็บ่บูด แต่แบบว่าซื้อแบบแทนเวลาเฮากิน อุ๊ย 26 ตัวนี้ 26 48 40 52 100 โอเค เอาส่ำนี้แหละทุกคน เนาะ นี่ เฮาจะเอาส่ำนี้เนาะ ไปตุนไว้เวลาหิว เดี๋ยวใส่เหรียญนี่เนาะ โอเค เดี๋ยวไปจ่ายเงินเลยบ่เพียง ไป โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปจ่ายเงินก่อนนะ สิหาย เดี๋ยวครบไป
อ้าว ทำไมมีแต่คนทิ้งน้องอยู่ พี่เหน่ง คนอยากได้ยินเนี่ย
รับถุงไหมคะ
รับครับ รับถุง ตังค์จะพอไหมนะ ถุงเท่าไหร่ครับ
บาทหนึ่งค่ะ
อะไรนะครับ
บาทหนึ่ง
โอเคครับ รับถุง โอ้โห แขนจะเป็นรอยแล้วทุกคน รอก่อน รอก่อนนะ
127 บาท เอาเมมเบอร์ไหมคะ
เท่าไหร่นะครับ
120
โอเคครับ
เอาเมมเบอร์ไหมคะ
ไม่ครับ
รับมา 100
เอาลงเลย
23 บาท เงินทอนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ย เย็น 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 โอเคนะทุกคน โอ้ สาวเซเว่นงามแฮงอีหลีว่ะ เห็นบ่กล้าเว้าเลยว่ะทุกคน <laughs> ว่าสิเว้าหยอกแต่บ่กล้าเว้าซ้ำ คนย่างเข้ามาพอดีเลย โอ้ รถโคตรหลายเลยว่ะทุกคนนะ รถโคตรหลายเลยเนาะ ของเฮาได้มามื้อนี้กะทุกคน กะประมาณ 100 กว่าบาท ได้นมอยู่แพ็คหนึ่งเนาะ แล้วกะขนมอีกสองซบทุกคน ขนมสองซบเลยจ้า <laughs> คือมื้อนี้ 200 กว่าบาท กะเหลือมาอยู่ประมาณ 30 กว่าบาท ประมาณนี้แหละ 30 กว่าบาทหรือ 50 กว่าบาทนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้นะ <laughs> โคตรไร้สาระเลยว่ะ โอเคนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไนเด้อทุกคนเด้อ โอ้ สะพานลอยว่ะ อยากขึ้นไปเด้ โอ้ บ่ บ่ฟ้าวขึ้น เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาทุกคนเลาะอีก มื้อนี้มาช้าโพด เมื่อย นอนพักผ่อนทุกคนเด้ ก็เลยมาค่ำแน่ โอเคเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไนแน่เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไนแน่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ผมก็สิยาวแล้ว น่าจะไปตัดผมเลยคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ในคลิปนี้ขอจบเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย